สวัสดียามค่ำครับพี่น้องอ่าครับผมก็สวัสดียามค่ำคืนนะครับอ่าผมเมื่อกี้อ่าผมออกไปเข้าห้องน้ำมานะครับผมแล้วก็ผมไปเจออะไรอย่างหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าอ่า อ่ากลางค่ำกลางคืนอ่า อ่าในตอนที่ว่าเพื่อนเข้าเวรในตอนที่ว่าเพื่อนเขานอนหลับนะครับยิ่งช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะครับจะมีคนคนหนึ่งนะครับที่ว่า คอยที่คอย คอยดูแลน้องๆคอยดูแล จำพวก สัตว์ในในวัดนะครับที่อยู่ด้วยกันกับทหารและก็ที่อยู่ด้วยกันกับ กับพระนะครับผมก็อาจจะมีอยู่คนหนึ่งนะครับก็ถือหิ้วมาเป็นถังเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม อ่ะไปกันนะครับพี่น้องนี่พี่น้องเห็น เห็นไฟสี สีขาวๆไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า ไป โอเค แจ๋วไปเลย
ครับจ่า
อ้าวแจ๋ว
ครับ
ทำอะไรอยู่
ให้ข้าวน้องๆครับจ่า
เอาเข้าให้น้องๆนี่คือเป็นกิจวัตรประจำวันเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับจ่าต้อง
อ๋อคือเราทำทุกวันใช่ไหมอ่ะ
ครับ เดี๋ยวต้องเอามาให้ทุกวันเลยครับจ่า
อ่าต้องเอาไม้น้องๆทุกวันเลย
ครับ
นี่พี่น้อง นะครับก็เอาไม้น้องหมา นะครับทุกวันเลยข้าวนะครับนี่เรา ขอจากขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ครับ
เราเราทำแบบนี้นี่เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
มันคือเห็นน้องๆได้กินอิ่มทุกวันก็เจ๋วก็มีความสุขนะครับจ่า
มีความสุขแล้วนะสบายใจแล้วนะ
ครับ ใช่ครับจ่า
คืออ่าจำพวกสัตว์อ่าจำพวกนี้เขาก็มีอ่าหัวอกหัวใจเหมือนกับเราใช่ไหม
ใช่ครับครับ
อ่าเขาก็รู้สึกง่วงรู้สึกหิวอ่ารู้สึกมีความสุขเหมือนกับคนเราใช่ไหม
ใช่ครับจ่า
อ่าแตกต่างเพียงที่ว่าเขาเขาพูดไม่ได้เท่านั้นเองอ่าและก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาหากินเองไม่ได้
ใช่ใช่ครับ ครับ
อ่าคือเขาจะหุงข้าวเองเขาจะไปซื้อกับข้าวไปหาอย่างนู้นอย่างนี้กินไม่ได้จำพวกสัตว์จรจัดจำพวกนี้เออยิ่งน่าสงสารแล้วใหญ่ไปเลยเออเพราะว่าเออไม่มีคนดูแลไม่มีคนคอยเอาข้าวเอาน้ำให้เออเสร็จแล้วนี่ทีนี้เขาต้องพบเจอกับความหิวความความเหนื่อยฝนตกแดดออกเขาไม่มีที่พักที่อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับจ่า ครับ ใช่ครับลำบากกว่าน้องๆที่อยู่ในนี้
อ่า ใช่ลำบากกว่า น้องหมาพวกที่ว่าเราคอยดูแล ทีนี้นี่คือ ถ้าพอเรารู้สึกพอเรารู้สึก ยังไงอ่ะพอ นึกถึงใจเขาใจเราใช่ไหมเออถ้าเราถ้าเราไปเป็นเขาตรงนั้นนี่เราจะทำยังไงเออเสร็จแล้วนี่นี่คือจะ
ใช่ครับจ่า
พอคิดแบบนี้ปุ๊บนี่คือเกิดคนใจบุญขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
เออเมื่อเกิดคนใจบุญขึ้นมาแบบนี้คิดถึงใจเขาใจเราก็พอนึกถึงความลำบากเขาก็สงสารทีนี้เราก็เอามาให้จ่าก็เหมือนกันเห็น เห็นจำพวกหมาจำพวกอะไรที่ว่าอยู่ตรงไหนที่เขาไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไรถ้ามีโอกาสก็จะเอาเข้าอะไรไปให้ก็เหมือนกับที่แจ๋วทำอยู่นี่แหละดีแล้วดีแล้ว
ใช่ครับ สงสงสารเขานะจ่านะ
อ่า <coughs> ใช่ดีแล้ว
ครับ
อ่าดูพี่น้อง ข้าวเป็นกะละมังเลยข้าวเป็นถังเลยนะครับผมนี่สังเกตดูอยู่นานแล้วนะครับสังเกตดูอยู่ ตั้งแต่มาอยู่นะครับก็ ถ้าช่วงเวลาที่ว่างหรือไม่ทำงานในต่างไม่ออกไปป่าไม่ออกไปทำงานด้านนอกนะครับผมก็เห็นทุกวันนะครับได้เห็นทุกวันที่ว่า แจ๋วหวานเจี๊ยบนะครับแจ๋วหวานเจี๊ยบก็ได้เอาข้าวนะครับเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาเลยนะครับพี่น้อง เป็นกิจวัตรประจำวันของเขาที่ว่า ต้องเอาข้าวหลังจากที่ ทหารได้กินข้าวกินปลากันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ พอค่ำมานะครับค่ำมาหลังจากทุ่มหนึ่ง ก็หวังว่าคงไม่มีใครมากินแล้วในโรงครัวนะครับก็คิดว่าเป็นเป็นข้าวที่ว่าเหลือจากที่น้องๆทหารกินกันแล้วนะครับก็จะมีคนคนหนึ่งนะครับที่ว่า คอยเอาข้าวนี้แล้วก็เอาน้ำแกงเอา อะไรต่างๆนะครับก็เอามาซาวให้กับน้องหมานะครับเอามาให้น้องหมา เพื่อได้กินได้นั่นกันนะครับหมานี่ที่อยู่ในวัดนี้นี่มันมันมีอยู่กี่โซนนะหลายโซนนะเจ้านะ
มีอยู่หลายโซนครับจ่า
เออมีมีอยู่หลายโซนอ่าโซนห้องอ่าไอ้สิ่งเสียเส้น
ครับ
อ่าโซนหนึ่งและก็โซนใต้โบสถ์ห้องหัวหน้าเผ่า
ใช่ครับ
อ่าโซนหนึ่งแล้วก็อ่าที่ไม่มีใครดูแลนี่ก็คือโซนหน้าโรงครัวที่ว่าเจ๋วเอามาให้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่าโซนนี้นี่คืออ่าง่ายๆว่าจะเป็นหมาวัดใช่ไหม
ครับจ่า
อ่าเป็นหมาวัดไม่ค่อยมีใครได้ดูแลเลยนะครับก็โซนนี้ถือว่ามันพอไม่มีใครดูแลเราก็อ่าอ่าคืออ่าไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นเจ้าของแต่ว่าคืออ่าสงสารเขาใช่ไหมเออ
ใช่ครับจ่าสงสารเขาครับ
สงสารเขาบางทีนี่คือฝนตกแรงต่างนี่เขาก็หาที่หลบไม่ได้เลยอ่าเหมือนหน้าโซนขวางโซนบ้านไอ้สิงห์ขวางนู้นนี่คือเขาจะมีอ่าหน้าบ้านจะมีที่เพิงที่อ่าที่หลบให้อยู่นะ
ครับ
อ่าแต่พออ่าหมาจำพวกนี้ต้องมานอนหลบอยู่หน้าห้องน้ำพี่น้องดูหน้าห้องน้ำนี่ นะครับเขาจะมานอนหลบอยู่แถวแถวหน้าห้องน้ำแถวนี้นะครับอ่าบางคนเขาไม่ บางคนเขาอ่า บางคนเขาไม่อ่ายังไงอ่ะเขาไม่กล้ามาเหมือนกับอ่าอ่าคนมุสลิมอ่าคนมุสลิมนี่คือเขาอ่าเขาเขาก็บางคนก็เขาก็รักบางคนเขาก็คือไม่กล้าเข้าใกล้เพราะว่าคือเป็นกฎเป็นระเบียบของอ่าศาสนาเขานะครับคือหมาถ้าถ้าเปียกแล้วนะครับถ้าโดนขนโดนอะไรเปียกๆนี่คือเขาจะไม่เข้าใกล้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คืออ่าไอ้ที่ว่าคาดหวังอยู่ที่ว่า มีคนคอยดูแลอยู่ก็นี่คือผมเห็นอยู่ตลอดเลยก็แจ๋วหวานเจี๊ยบนะครับก็คอยเอาข้าวมาให้อยู่ตลอดนี่น้องๆตัวเล็กๆพี่น้องดู ตัวเล็กๆก็เพิ่งประมาณกี่เดือนได้นี่ประมาณสามสี่สามเดือนนะ
ตามมานี่ ครับประมาณสามเดือนครับจ่า
อืมประมาณสามเดือนนี่ครับพี่น้องนี่ก็ไอ้ที่กินอิ่มแล้วก็ ไปอยู่กันคนละมุมคนละมุมประมาณกี่ตัวได้หมาตรงนี้
รวมๆแล้วประมาณ สามสิบสี่สิบได้อยู่ครับจ่า
สามสี่สิบตัวนะ
ครับ
โอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะ
เยอะเลยครับจ่า
เออไอเราเดินผ่านไปผ่านมาทุกวันนี่คือไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจนับไงเออแต่รู้ว่าอ๋อหมาตัวนี้อยู่โซนนี้หมาตัวนี้อ่าคนนี้ดูแลคนนี้ดูแลอยู่แต่คือไม่ได้นับว่าในวัดนี้มันทั้งหมดกี่ตัว
ครับ ครับ ครับรวมรวมกับทางทางในวัดทางนู้นด้วยครับจ่า
อ่าทางนู้นด้วยใช่ไหม
ครับประมาณสามสิบกว่าสี่สิบนี่แหละครับ
เออแล้วแล้วขอถามหน่อยทางนู้นนี่คือคือใครเป็นคนดูแลอยู่หรือว่าเป็นหมาชาวบ้านหรือยังไง
อ๋อเป็นหมาของวัดนี่นะครับจ่าครับ
หมาของวัดใช่ไหมแต่คือมันได้กินตอน
กับตอน กลางวันนั้น
ตอนกลางวัน
จะ ครับจะได้กินที่ ชาวบ้านเขามาวัดนะครับ
อ๋อคือตอนที่ว่าพระฉันข้าวเสร็จนะข้าวเช้าข้าวเที่ยงอ่าพอฉันข้าวเสร็จอ่าเหลือจากพระฉันเหลือจากคนกินแล้วเขาก็เอาให้หมาฝั่งนู้นกิน
เขามาถวาย ใช่ใช่ครับ ครับ
อ่าแต่โซนฝั่งนี้คือกลางวันไม่ได้กินเลยอ่าเพราะว่าอ่าเราก็มัวแต่ยุ่งอยู่กับงานด้วยใช่ไหม
ใช่ครับจ่า
อ่าบางคนไม่ได้หยุดเลยเพิ่งจะมาได้อ่าพักเบรกก็ตอนที่ว่าอ่าหกโมงทุ่มหนึ่งได้อาบน้ำได้อ่าผ่อนคลายนะครับก็อ่านะครับพี่น้องก็เหลือจาก อ่าอ่าเว้นว่างจากการไปบัตรหน้าที่นะครับพี่น้องก็อ่าเราก็ยังมีจิตใจนะครับถึงแม้ว่าเหนื่อยแค่ไหนนะครับอ่ามาจากทำงานแต่น้องๆก็ต้องอ่าได้กินข้าวนะครับอ่า ต้องได้กินข้าวนี่เมื่อกี้นี่ฝนตกลงมาหนักเลยนะครับพี่น้องฝนตกลงมาหนักอ่าเสร็จแล้วน้องๆก็วิ่งไปแอบวิ่งไปหลบคนละมุมคนละมุมอ่านี่พออ่าหลังจากที่ว่าฝนหยุดแล้วนะครับผมก็คิดว่า
หนักเลยครับจ่า
ไม่มีใครเอามาให้แล้วมั้งอ่าพอหันมาดูอีกทีหนึ่งเอามีแจววันเจี๊ยบนะครับแกก็เอามาให้ทุกวันพี่น้องเอามาให้ทุกวันใจบุญใจบุญนะครับอ่าอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ขอให้อ่าชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญนะครับที่ดูแล สัตว์จำพวกนี้นะครับที่เขาไม่มีเจ้าของคอยดูแลนะครับสัตว์แต่ละชนิดเขาก็ไม่อยากเกิดมา ทุกเกิดมายากลำบากนะครับเกิดมาเป็นหมาคนรวยมันก็ดีไปอีกแบบนึงนะครับเกิดมาเป็นหมาวัดนะครับมันก็ ลำบากไปอีกแบบนึงนะครับก็ว่ากันไปกรรมใครกรรมมันนะครับแต่ กับใดที่เรายังมีชีวิตอยู่นะครับสิ่งไหนที่เราช่วยได้เราก็ช่วยนะเจ้านะ
ใช่ครับจ่า
เออสิ่งไหนที่เราช่วยได้เราก็ช่วยนะก็โอเคผม มาพาพี่น้องมาดูเฉยๆนะครับคือ เขาไม่ได้ว่าจะ ตั้งใจ จะ ยังไงอ่ะจะถ่ายให้พี่น้องดูไม่ใช่แต่ว่าคือผมเห็นผมเห็นแล้วคือเขาไม่ได้เขาไม่ตันทั้งตัวพี่น้องอ่าผมผมอยากจะให้พี่น้องดูนะครับอ่าจิตใจอ่าคือแบบไม่ต้องฉัดฉากนะครับเอาแบบจิตใจบริสุทธิ์กันจริงๆนะครับผมก็โอเคใครดีก็ว่าดีใครไม่ดีก็ว่าไปอ่า อ่าตามตามเนื้อผ้ากันนะครับผมก็ผมก็ดีใจนะครับดีใจก็ที่เห็นน้องๆได้ดูแลไม่ว่าเรื่องสัตว์เลี้ยงสัตว์แรงต่างในวัดหรือว่า ในสังคมเพื่อนๆด้วยกันนะครับอยู่เป็นพี่เป็นน้องอยู่รู้รักสามัคคีให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเราอยู่เป็นนักรบตรงนี้อยู่ด้วยกฎระเบียบวินัยด้วยนะครับก็ ธรรมดานะครับเราอยู่ยืนด้วย ความสุขนะครับถึงจะอยู่ได้เหมือนกับที่ผมเคย เคยบอกให้พี่น้องฟังนะครับก็แต่ละคนมาอยู่ตรงนี้นะครับคือไม่ได้ว่าคาดหวังค่าตอบแทนอะไรเยอะแยะมากมายที่นะครับถามว่ามันคุ้มไหมกับชีวิตมันไม่คุ้มนะครับแต่คือที่มาอยู่ตรงนี้ได้เพราะ <coughs> จิตใจนะครับจิตใจ อยู่ด้วยใจทั้งนั้นนะครับอยากให้ประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ด้วยความสงบสุขอยากให้ประชาชนอยู่อย่างมีความสุขนะครับพี่น้องก็โอเคผมก็มาถ่ายให้พี่น้องดูเฉยๆนะครับเดี๋ยว ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปแล้วนะครับผม นะครับผมก็ผมก็มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันนะครับผมก็วิถีชีวิตของทหารที่ว่าหลังจากที่ไปบัตรงานนะครับตอนเย็นนี้เมื่อตอนเย็นผมก็กลับมาจากไปบัตรงานออกไปเจ็ดวันนะครับผมก็ผมก็ได้กลับมาอยู่ในกองร้อยแล้วนะครับก็ได้มาเจอกันนะครับก็หลายๆวันถึงจะได้เจอกันสักทีนะครับแต่กิจวัตรประจำวันของเขายังเหมือนเดิมนะครับพี่น้องยังเหมือนเดิมนะก็โอเคนะครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่คอยติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กับพวกผมนะครับในการปฏิบัติหน้าที่หรือในการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตในพื้นที่สามจังหวัดนะครับผมก็ผมก็ขอฝากคลิปตั้งไว้ให้กับพี่น้องนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผมและก็ช่องของแจ๋ว
ครับไอ้ไอ้แจ๋วหวานเจี๊ยบครับ
ไอ้แจ๋วหวานเจี๊ยบนะครับผมก็โอเคก็จ้องไอ้แจ๋วหวานเจี๊ยบด้วยก็ขอฝากตั้งไว้ด้วยนะครับผมก็คืนนี้อยู่กับผมพี่จ๋าก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับอ่าผมก็ขอฝากคลิปไว้กับพี่น้องด้วยนะครับผมสวัสดีครับ